ยังอยู่ที่เรื่องของเศรษฐกิจนะครับแต่เป็นเศรษฐกิจในเรื่องของการเติบโตของเขตการค้าชายแดนกันบ้างนะครับซึ่งเป็นเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืนครับและการกระจายไปทั่วประเทศนั้นนับเป็นหนึ่งนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่ต้องการให้ประเทศชาตินั้นมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนซึ่งโครงการการกำหนดเขตเศรษฐกิจพิเศษนั้นเป็นหนึ่งในนโยบายที่สำคัญนี้ครับซึ่งเขตเศรษฐกิจพิเศษนี้มีรายละเอียดและความคืบหน้าอย่างไรบ้างติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อยกระดับการพัฒนาเศรษฐกิจในแต่ละจังหวัดให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตและสังคมที่ดีขึ้นเป็นหนึ่งในนโยบายที่รัฐบาลมุ่งเน้นมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมาอีกทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมประเทศสำหรับการเข้าร่วมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC อีกด้วยสำหรับเขตเศรษฐกิจพิเศษของประเทศไทยนั้นแบ่งเป็นหลายระยะโดยในระยะแรกได้กำหนดพื้นที่ตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษไว้ 5 พื้นที่บริเวณชายแดนได้แก่ 1. ด่านศุลกากรแม่สอดจังหวัดตาก 2. ด่านศุลกากรอรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว 3. ด่านศุลกากรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด 4. ด่านศุลกากรมุกดาหารและ 5. ด่านศุลกากรสะเดาและด่านปาดังเบซาจังหวัดสงขลาเพื่อตอบสนองต่อเป้าหมายการพัฒนาทั้งในด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเพิ่มการจ้างงานและสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับประชาชนรวมถึงช่วยแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามายังพื้นที่ตอนในแก้ไขปัญหาการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรผิดกฎหมายและปัญหาความแออัดบริเวณด่านชายแดน พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษกล่าวว่าการสนับสนุนการตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษใน 4 ด้านได้แก่ 1. สิทธิประโยชน์สำหรับการลงทุน 2. การให้บริการจุดเดียวแบบเบ็ดเสร็จ 3. มาตรการสนับสนุนการใช้แรงงานต่างด้าวและ 4. การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและด่านศุลกากรในพื้นที่เพื่อให้สามารถรองรับกิจกรรมในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษและเชื่อมโยงในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งนี้ที่ประชุมได้มีการเร่งรัดการดำเนินการในทุกส่วนเช่นการกำหนดพื้นที่ของเขตการจัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐานรองรับอุตสาหกรรมและการกำหนดสิทธิประโยชน์ซึ่งหัวใจสำคัญคือหน่วยงานราชการที่ต้องมีความชัดเจนได้ข้อสรุปทุกเรื่องภายในเดือนมิถุนายนและเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษพื้นที่แรกภายในเดือนกันยายนนี้
มีปัญหาคือความล่าช้านะครับ มันยังไม่ทันอย่างห่วงระยะเวลาเท่านั้นเองนะครับ เราก็อยากให้มันเร็วนะครับ อยากให้ออกมาเร็วๆ แล้วก็อะไรต่างๆที่มันยังไม่เข้ามาบูรณาการ เราก็มาบูรณาการนะครับ ให้มันมี one stop service นะครับ ซึ่งก็มีคณะอนุกรรมการที่เข้าไปดำเนินการและเขาดำเนินการอยู่แล้วนะครับ
สำหรับพื้นที่แรกที่มีการเน้นเป็นพิเศษคืออำเภอแม่สอดจังหวัดตากและอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วจะต้องดำเนินการเสร็จก่อนพื้นที่อื่นเนื่องจากเป็นพื้นที่เศรษฐกิจแนวชายแดนอยู่แล้วครั้งนี้จึงเป็นการจัดระเบียบให้เป็นรูปธรรมและสมบูรณ์ที่สุดโดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่จำเป็นและการจัดสรรที่ดินเพื่อให้เอกชนเช่าใช้ลงทุนเพื่อเป็นการดึงดูดใจนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศการพัฒนาพื้นที่เฉพาะให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเป็นการกระตุ้นทางเศรษฐกิจทั้งการค้าการลงทุนและการจ้างแรงงานการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการก้าวเข้าสู่ AEC โดยปัจจัยที่จะทำให้ประสบความสำเร็จต้องทำการศึกษาเปรียบเทียบและวิเคราะห์เขตเศรษฐกิจพิเศษในประเทศต่างๆและนำบทเรียนที่ได้มาใช้ในการวางยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศอย่างไรก็ตามแม้ว่าการพัฒนานั้นจะนำมาซึ่งโอกาสอันเป็นผลดีต่อภาคเศรษฐกิจแต่ในทางกลับกันก็นำมาซึ่งผลกระทบทางด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมซึ่งจำเป็นต้องพิจารณาควบคู่ไปกับการพัฒนาด้วย